แอปพลิเคชัน สื่อการเรียนรู้ห้องแสดงตัวอย่างสัตว์น้ำสาขาประมง คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ทรัพยากรสัตว์น้ำ ทรัพยากรสัตว์น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติทางชีวภาพ ที่สามารถฟื้นฟูได้ อยู่คู่กับแหล่งน้ำที่มีพื้นที่ครอบคลุมถึง 3 ส่วนใน 4 ส่วนของโลก ถิ่นกำเนิดและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ หลักๆจะมีแนวปะการัง หาดหิน ชนิดที่อาศัยในมหาสมุทร และป่าชายเลน อาหารในการดำรงชีวิตได้แก่ สาหร่ายทะเล หญ้าทะเล แพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนสัตว์ และอินทรีย์สาร ชนิดพันธุ์สัตว์น้ำ ได้แก่ เต่า ปู หอย กุ้ง ปลา ชนิดพันธุ์ของเต่า เต่าตะนุ เต่าตะนุเป็นเต่าทะเลขนาดค่อนข้างใหญ่ มีความยาวตั้งแต่หัวจรดหางประมาณ 1 เมตร กินอาหารจำพวกหญ้าทะเลและสาหร่ายทะเล มักพบในเขตน้ำตื้นใกล้ชายฝั่ง ชนิดพันธุ์ของปู ปูลม ปูลมเป็นปูมีกระดองเป็นรูปสี่เหลี่ยม ใช้ก้ามคีบอาหาร อาหารที่ปูลมมักกินเป็นพวกซากพืชซากสัตว์ และมักอาศัยอยู่ในป่าชายเลน ปูดำ ปูดำมีกระดองกลมรีเป็นรูปไข่ พบกระจายอยู่ทั่วไปในป่าชายเลน อาหารของปูดำได้แก่ หอยฝาเดียว กุ้ง ปูปลาและเศษพืช ปูแสมก้ามแดง ปูแสมเป็นรูปสี่เหลี่ยม ก้ามสีแดง ชอบกินใบพืชเป็นอาหาร มักพบในป่าชายเลน ปูแมงมุม ปูแมงมุมมีขายาวที่สุดในสัตว์จำพวกขาปล้อง สามารถพบได้บริเวณชายฝั่งหรือทะเลน้ำลึก อาหารของปูแมงมุมเป็นพวกซากสัตว์ที่ตาย ปูกระดุม ปูกระดุม กระดองมีลักษณะกลมขรุขระ อาศัยอยู่ตามพื้นที่ทะเลที่เป็นทรายหยาบ กินหอยในดินเป็นอาหาร ปูแสม ปูแสมกระดองเป็นรูปสี่เหลี่ยมไม่โค้งมาก อาศัยอยู่ตามพื้นป่าชายเลน ปูแสมกินใบไม้ที่ผุเปื่อยเป็นอาหาร ชนิดพันธุ์ของหอย หอยปีกนางฟ้า หอยปีกนางฟ้ามีเปลือกแข็ง ที่ตัวเปลือกเองจะมีลวดลายสวยงาม กินซากอินทรีย์สารที่เน่าเปื่อยเป็นอาหาร มักจะพบได้ในน้ำลึกของมหาสมุทร หอยเวียน หอยเวียนมีเปลือกที่ค่อนข้างหนารูปไข่ อาศัยอยู่ตามพื้นที่ทะเลที่เป็นทราย กินอินทรีย์สารเป็นอาหาร หอยงวงช้างกระดอง หอยงวงช้างกระดอง เนื้อตัวของหอยงวงช้างคล้ายหมึกยักษ์ ชอบอาศัยอยู่ บริเวณพื้นก้นทะเล มักจะกินซากสัตว์ปลาและกุ้งเป็นอาหาร หอยเต้าปูน หอยเต้าปูน มีลวดลายสวยงามดึงดูดสายตา มักพบในปะการัง จะล่าหนอนทะเล ปลาเล็กๆ หรือหอยกินเป็นอาหาร
หอยเจดีย์ หอยเจดีย์ชนิดนี้เปลือกบาง มีก้นหอยเวียนขึ้นไปเป็นรูปทรงคล้ายเจดีย์ อาศัยอยู่ตามริมชายหาด กินซากพืชและซากสัตว์เป็นอาหาร
หอยปิ่นปักผม หอยปิ่นปักผมมีลักษณะคล้ายปิ่นปักผม อาศัยอยู่ตามแนวปะการัง กินพวกหอยต่างๆเป็นอาหาร หอยตลับ หอยตลับเปลือกหนา ผิวเปลือกเป็นมันเงาสวยงาม มักพบตามชายฝั่งทะเล อาหารที่หอยตลับกินคือสาหร่าย
หอยสังข์หนามเล็ก หอยสังข์หนามเล็ก เปลือกของมันมีความยาวประมาณ 50-120 มิลลิเมตร มักพบอยู่ตามแนวชายฝั่งทะเล กินพวกหอยแครงเป็นอาหาร
หอยปากกระจาด หอยปากกระจาดเป็นหอยฝาเดียว เปลือกทรงกรวย ปลายยอดแหลม อาศัยอยู่ตามหาดทราย กินซากสัตว์เป็นอาหาร หอยทับทิม หอยทับทิมเป็นหอยฝาเดียวขนาดเล็ก เปลือกแบนกลมเหมือนลูกกระดุม อาศัยขุดรูอยู่ในทราย กินซากพืชซากสัตว์เป็นอาหาร
หอยเบี้ย หอยเบี้ยเป็นหอยทะเลชนิดกาบเดียว ลักษณะเปลือกหนา อาศัยอยู่ในแนวปะการัง หอยเบี้ยกินสาหร่ายและฟองน้ำเป็นอาหาร
หอยนางรม หอยนางรมเป็นหอยทะเลกาบสองฝา ซึ่งสองฝามีขนาดไม่เท่ากัน มักพบโดยทั่วไปตามบริเวณชายฝั่งทะเล อาหารของหอยนางรมได้แก่แพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนสัตว์ หอยลำโพง หอยลำโพงมีเปลือกทรงกลม ด้านปากจะยาวรี พบโดยทั่วไปที่โคลนปนทราย กินหอยชนิดอื่นที่มีขนาดเล็กเป็นอาหาร หอยสังมุก หอยสังมุกส่วนใหญ่มีเปลือกค่อนข้างหนา ก้นหอยสั้น พบในแนวปะการัง กินสาหร่ายเป็นอาหารหลัก
หอยมะเฟือง หอยมะเฟืองเปลือกมันวาว อาศัยฝังตัวอยู่ใต้พื้นดินทราย อาหารของหอยมะเฟืองได้แก่ กุ้ง และปู หอยมือเสือ หอยมือเสือเป็นหอยกาบชนิดหนึ่ง ต้องอาศัยกล้ามเนื้อในการเปิดปิดฝา อาศัยอยู่ตามหาดหิน อาหารส่วนใหญ่ที่กินคือ อินทรีสาร แพลงก์ตอนพืช หอยวงพระจันทร์ หอยวงพระจันทร์เปลือกเรียบเป็นมัน กินหอยกาบคู่และหอยกาบเดี่ยวอื่นๆเป็นอาหาร อาศัยตามพื้นทะเลที่เป็นทราย หอยกงเกวียน หอยกงเกวียน เปลือกค่อนข้างหนา มีหนามแหลมตามวงเกลียว อาศัยตามแนวปะการัง มักจะกินแพลงก์ตอนพืชเป็นอาหาร หอยเชลล์ หอยเชลล์ดูคล้ายพัด อาศัยอยู่ตามในมหาสมุทร กิ นอินทรีย์สารที่แขวนลอยอยู่ในน้ำ หอยขมทะเล หอยขมทะเลมีเปลือกเป็นเกลียวกลมยอดแหลม พบตามบริเวณชายฝั่งทะเล กินพวกสาหร่ายทั้งสดและเน่าเปื่อยเป็นอาหาร
หอยแครง หอยแครงเป็นหอยจำพวกกาบคู่ อาศัยอยู่ตามพื้นชายฝั่งทะเลตื้นๆ กินจำพวกอะตอมแพลงก์ตอนพืชเป็นอาหาร
หอยชักตีน หอยชักตีน มีเปลือกบางเรียบและมีสีขาว พบตามชายหาดโคลน มักจะกินสาหร่ายและอินทรีย์
ชนิดพันธุ์ของกุ้งและกั้ง กั้งกระดาน กั้งกระดานมีลำตัวแบน อาศัยอยู่ตามแนวโคลนปนทราย กินสัตว์น้ำขนาดเล็กกว่าเป็นอาหาร กั้งตั๊กแตนเขียว กั้งตั๊กแตนเขียวเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง รูปร่างคล้ายกุ้ง อาศัยในพื้นที่ทะเล กินสัตว์น้ำขนาดเล็กกว่าเป็นอาหาร
กุ้งมังกรปะเหลือง กุ้งมังกรปะเหลืองมีลำตัวสีน้ำทะเล มีจุดสีส้มประกาย อาศัยอยู่ตามแนวปะการัง กินอาหารจำพวกหอยและสัตว์น้ำที่อยู่บนพื้นทะเล กุ้งมังกรเจ็ดสี กุ้งมังกรเจ็ดสีกระดองมีลวดลายหลายสี สัตว์น้ำที่กินคือจะเป็นพวกหอย อยู่ตามแนวหาดหิน
ชนิดพันธุ์ของปลา
ฉลามเสือดาว ฉลามเสือดาวเป็นปลาฉลามที่มีครีบหางยาวมาก พบในบริเวณมหาสมุทร มักจะออกหากินได้แก่สัตว์มีกระดองและสัตว์น้ำขนาดเล็กกว่า
ปลาโอดำ ปลาโอดำลำตัวค่อนข้างกลมและยาว กินสัตว์เล็กกว่าเป็นอาหาร อาศัยอยู่ตามในมหาสมุทร
ปลากระพงผี ปลากระพงผีส่วนหัวโต ปากกว้าง ลำตัวกว้าง พบในแนวปะการัง กินปลาและสัตว์น้ำเล็กเป็นอาหาร
ปลากระพง ปลากระพง เป็นปลาที่มีรูปร่างยาว ลำตัวหนา และด้านข้างแบน พบได้ตามแนวชายฝั่งทะเล กินปลากุ้งและสัตว์น้ำที่มีขนาดเล็กกว่า ปลาปักกระเป้าหนามทุเรียน ปลาปักกระเป้าหนามทุเรียนมีรูปร่างเพรียวยาว หนังหยาบ อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งหรือมหาสมุทร กินกุ้งและหอยเป็นอาหาร
ปลาสร้อยนกเขา ปลาสร้อยนกเขามีลำตัวค่อนข้างแบน ปากเล็ก อาศัยอยู่ในแนวปะการัง กินจำพวกสาหร่ายและตะไคร่น้ำ ปลากระทุงเหว ปลากระทุงเหวลำตัวค่อนข้างกลม ส่วนท้องแบน พบได้ในบริเวณที่เป็นชายทะเล กินอาหารจำพวกสาหร่าย ปลาดาว ปลาดาวมีลำตัวห้าแยกเป็นแฉกคล้ายรูปดาว พบอยู่ตามชายฝั่งทะเล หรือโขดหิน กินฟองน้ำหรือปะการัง ปลาใบปอ ปลาใบปอมีลำตัวป้อมสั้นเกือบกลม ด้านข้างแบนปากเล็ก อาศัยอยู่บริเวณพื้นน้ำใกล้แนวปะการัง กินสัตว์น้ำที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กเป็นอาหาร